ซ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรา มากัน part 2นะฮะ วันนี้มีแขกรับเชิญมาอีกคนหนึ่งฮะ คนที่เหลือไม่อยู่ฮะ สวัสดีครับคุณ King of Last ฮะ คุณล็อกไว้ฮะ โอ้ถ้าจะล็อกน่าดูฮะ ล็อกแบบแหลกๆนะฮะ ตอนนี้คุณฟิลก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมฮะ วันนี้ บ้านเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของบ้านแต่ละคนกันดีกว่า เริ่มจากคุณฟิลก่อนเลยฮะ
จะดีเลยครับ
นำฮะ
ก็เหมือนเดิมอะครับไม่ค่อยมีอะไรมาก
ฮะ มาครับคุณครับ โอ้โหฮะบ้านของเขายิ่งใหญ่มากฮะ แล้วก็มีกล่องฮะ แล้วก็มีโต๊ะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ
ข้างบนนี้จะเป็นฟาร์ม
เอาลงฮะไปฮะนำครับเจ้าของบ้านเชิญนำฮะ
เออเออ
ส่วนคุณ King of Light ก็มาใหม่ให้ยังไม่มีบ้าน โอ้โห นี่นะฮะ คือฟาร์มของเขาครับทุกคนนะ สำหรับคนเซิร์ฟผมอยากจะเห็นความลับของคุณฟิลฮะก็ดูคลิปนี้ฮะ ไปกันต่อฮะ เขา
ลงไปในถ้ำต่อนะครับ
ครับ ใครอยากเห็นความลับอะไรฮะ ดูคลิปนี้จะเห็นความลับของทุกบ้านฮะ
ตรงนี้อย่าถามครับว่าคืออะไร
คืออะไรฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาแล้วทำไว้เพื่ออะไรฮะ
เอาไว้ตั้งโชว์ฟักทองครับ มันหายากมาก
เอาไปต่อฮะ บูชาเก็บไว้บูชา โอ้โหเหมืองฮะ คุณลงก่อนเลยฮะตามมาฮะ ดึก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 
แรกๆถ้ำตรงนี้ซอมบี้เยอะมาก
หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว
นี่ทางเข้าครับซ่อนไว้ครับ
<laughs> เปิดโปงความลับหมด
ถ้าคุณไม่ดูเซิร์ฟกับคุณไม่ดูคลิปนี้คุณจะไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีทางเข้า
<laughs> อ๋อครับ
คำนี้มันค่อนข้างใหญ่ครับผมก็ชอบงงทาง
เราจะช่วยจำทางกันไว้ฮะ ตามมาฮะ
ไปไหนก่อนดี
เอากระโดดข้ามไปเลย ตึง
เดินเรื่อยๆครับ
นับ เอาแต่ฮะ นี่คือความลับของเขานะฮะเขาเก็บคุมทรัพย์เอาไว้ฮะ นี่ฮะ โอ้ทาน เก็บไว้จนไม่ขุดเลยเนี่ย
ทางตันครับย้อนกลับ
กลับขึ้นไปข้างบนกันนะ <laughs> โอ้โอ้ถ่านเยอะจัด เอา
<laughs>
เอา อะ
ขึ้นมาขึ้นมา ผมก็ตกเหมือนครับตอนแรก
ทำไมไม่อุดนะ
นี่ทางตันตอนแรกผมอุดแล้วครับแต่ผมก็เปิดเอาไว้เป็นกับดักเล่น
โอ้ เอากลับขึ้นข้างบนเลยแล้วกัน ทางไหนวะ ไง ลืม ไม่ใช่แล้ว ทางนี้เปล่าใช่ปะ ดูทางมันจะไม่ใช่ฮะเฮ้ย creeper เฮ้ย ไปกลับ
กลับโดนที่สุด
เร็ว ถ้ายังไม่อยากให้เหมืองคุณฮะ รีบกลับทันทีทางนี้ทางนี้
เยอะมากครับ
ใช้การเดาสุ่มเอา ไม่ใช่ทางเก่าทางนี้
นี้สิครับทางนี้
นี่ไงมีดินเนี่ย นี่ไง เอ้ยนี่ไงกระโดดข้ามมาจำได้ ไม่ใช่ว่ามันตามคนเปิดเซิร์ฟนะ เอาไป
<laughs>
คลิปที่แล้วก็โดนหลายรอบแล้ว
ดู ครับทางเข้าระหว่างไฟ
อ่ะขุดเองเลยฮะ ไม่อยากตายก่อนฮะเอาเก็บดินฮะ
ไปครับไปครับ
มาเดี๋ยวผมพาชมบ้านผมเองฮะ ภูมิใจเสนอมาก
ก็อยากรู้บ้านของคุณเหมือนกัน
มา
มันมีอะไรบ้าง
มีความหา
ไปสิครับ
มาออกทางนี้เลยดีกว่าเปิดประตูให้หน่อย
แต่ว่า
แล้วตัวตูจะออกอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อ ได้แหละ ไปออกแหลกๆนิดๆละ
โอ้แหลกๆครับ นี่คือดงต้นบอระเพ็ด
เดินมาอย่างง่ายฮะ
เยอะมากครับ
คุณดูคลิปนี้คุณจะรู้ทางเข้าบ้านผมง่ายมากเลยฮะ เดินมาแค่นี้ ง่ายมากฮะ
ของผมก็นี่ครับมีสองทางครับ ทางเข้าวันแรกก็อยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าโดน
ถ้าคุ
ตะบองเพชรขวางเอาไว้เลยไม่ค่อยอยากเข้า
ณจะเอาหาจริงคุณมาเนี่ย ขึ้นทางเนี้ย ไม่ต้องโดดอะไรเลยฮะ อ้อมบ้านตัวอีก
ใช่ครับ
สุดยอดนะฮะ
บ้านผมนี่ป้องกัน
ไป เปิดชมบ้าน มา
เข้าไปเข้าไป
ตรงนี้คือฟาร์มของผมครับโอ้สุดยอด
ว้าว
มีแต่ข้าวฮะอย่างอื่นไม่อนุรักษ์ฮะ อย่าขุดข้าวนะเฮ้ย มาต่อกันเลย นี่คือห้องนอนเล็กๆที่แสน คับแคบ ของผมเอง ห้องนอนคับแคบมาก แล้วก็
แคบจริง
เราไปดูข้างบนก่อนดีกว่า ชั้นบนฮะ ตามมาฮะ นี่คือชั้นบนเป็นนี่เป็นที่เก็บลาวา กักตุน อันนี้คือหิน้
ๆโอ
ออกซิเดียน เวลาจะทำ อะไรวะประตูนรกแต่เอาดินมากบไว้ก่อน เฮ้ยอย่า
สองก้อนเท่านั้น
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดมันหยองอะ เสียงมันน่ากลัว เราไปดูเหมืองกันดีกว่า
ใช่ครับ
ไป ไม่ต้องปิดเปิดไว้ไง
ดู วิว
ทางลงเหมืองสบายแต่เวลาขึ้นเหมืองลำบากฮะ
ใช่ครับ
เอาไปครับไปเลยฮะใครอยู่หน้า
เออไปไม่ได้
เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว นี่คือเหมืองส่วนรวม
โอ้
เหมืองส่วนรวมเพราะว่ามันมีข้างบนอีก ข้างบนคนอื่นลงมาได้ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ไม่ต้องลง ไม่มีทาง
เรือตกช่วยด้วย
อะ เหมืองส่วนรวม มา ผมมีความลับจะเปิดเผยฮะ แล้วเข้า นี่คือความลับของเราอยู่ใน ดินกรวดก้อนนี้ ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้คุณจะไม่รู้เลยว่ามีขุมทรัพย์อยู่ข้างในนี้ กดลงไปฮะ
เรือหาเรือ
นี่ฮะความลับของผม และความตายฮะเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เอาเค้กวางทิ้งไว้อีกกินเลยฮะ ไปฮะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปจะไม่รู้เลยความลับคืออะไร อยู่ตรงไหน อันนี้ไม่ใช่ความลับฮะ แล้วก็มาดูเรื่อยๆ ข้างบนอะไรวะไม่รู้อะ ขุดเองยังไม่รู้เลย เอามาดูกันเฮ้ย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 
เออซอมบี้
ลุย บวกอย่างเดียวฮะ
ลุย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  เออเคือ
นี่คือขุมทรัพย์แท้ๆ 100% ขุดเลย
เจอบางอย่าง
อะไร
เจอไอรอน
บอกแล้วขุมทรัพย์
ทางตัน
ทางตันฮะ แต่ ขุดหมดแล้วอะเหล็กอะ ถึงได้บอกว่าเหล็กมันเต็มตัวหมดเลยอะ ทำชุดได้ประมาณหลายชุดเลย เหล็กเยอะ ผมดูรอบๆกัน
ขโมยแล้วเหรอ
ออกไปเถอะฮะ มันเป็นเหมืองส่วนตัวฮะ
3 ก้อน
ส่วนรวมพูดผิดฮะ มันขึ้นได้ทุกทางเลย ไปหมดแล้ว ไม่งั้นมาลองขุด กรวดดีกว่า ขุดกรวดเล่นๆ
แถวๆไหนที่มีดิน ขุดต่อไปเรื่อยๆจะมีถ้ำอยู่
ขุดอยู่เนี่ย ไม่อยากมีอะไรเลย
มีที่ไหน
ที่ไหน
บ่อน้ำใต้ดิน
ไหน อันไหนอะ
อ๋อ
เอ้า โอ้โหเล่นขุดตรงนี้เลยเหรอ นี่มันอันไหน ไปดูบ้านคนอื่นดีกว่าไปแฉสารแหน่ฮะ สารแหน่โชว์
แล้วไหน
เดี๋ยวก่อน
แล้วคุณจะเปิดประตูได้ยังไง
บางคนไม่ได้ล็อกไง โอ้ย โอ้ยถ่ายทำได้
ของคุณอะไรที่มาใหม่อ่ะ
ไปทางนี้เลยดีกว่า
ไม่ได้หรอก
มานี่มานี่ ทางขึ้นครับ ทางขึ้นขั้นเทพเราจะสารแหน่โชว์กันแล้ว
โอ้ยตก
<laughs> บ้านใครไม่ล็อกเสร็จตูฮะ อ้าวตก ใช้ความพยายามหน่อย เฮ้ย ใครดึงอ่ะ
โอ้ไม่นั้นเลือดจะหมดแล้ว
โอ้
เฮ้ยซอมบี้อยู่ข้างล่าง
<laughs> โอ้ย
มาได้ยังไง
มันมาได้ทุกที่แหละ ถ้ามืด เฮ้ยมันไม่ขึ้นเหรอ
มืด
Minecraft มีว่ายน้ำแบบหมดแรงด้วยไปเจอกัน
เอ๊ะ เหี้ย
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
เมื่อกี้นี้เผลอขึ้นน้ำไปฝั่งโน้นแล้วขึ้นบนสุดเจอผีโครงกระดูก
ล
เฮ้ยจะตายแล้วโอ้ย creeper มาซ้ำตายเลย
องพิมพ์แท็บสเปล น่าจะได้นะ ตอนนี้กลับบ้านตัวเองอะทางเข้ามันลำบากมากอะไม่อยากกลับ
creeper มาซ้ำเนี่ยตายเลย
นี่คือเหตุผลที่ไม่อยากเข้าบ้านตัวเอง
<laughs>
เนี่ยแหละขึ้นบ้านตัวเองมันลำบากตรงเนี้ยแต่ลงง่ายเกิน ปล่อยมือก็ได้ เจอบ้านคุณแล้วกันเอา
ไปไหนต่อ
ไปบ้านใครที่ไม่ล็อก <laughs> เอ้ยสารแนโช
บ้านคุณแบ็คไว้ก็ไม่มีอะไร
เฮ้ยโอ้กระตุกเอื้อ อ้วกระตุกอ้วอ้วอ้ว อะไรฮีอะไร เอื้อกระตุกกระตุกกระตุกอ้อกระตุก
เอ้ยเฮีย
เอื้อกระตุกเอื้อตายเลยเวรกรรม ทำไมมันกระตุกวะ
เอ้ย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 
เย
โอ้ย้
ยตก แบบแม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยงงไปหมดแล้ว
ซอมบี้อยู่ในบ้าน เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนยิงตลอดเลยธนูเนี่ย
โดนซอมบี้ยิงหัว
โอ้ยมัน คงกระดูกมีกี่ตัวเนี่ย
เยอะ
โดนยิงไม่ยั้งเลย
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
ของอยู่โน่นแถวโน่น
เฮ้ยเฮ้ย
หาดูรอบๆอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเอาไปปั๊มเลือดก่อน อ๋อ เป็นการ
ความ
กรรมตามสนอง
นี่คืออันตรายในช่วงกลางคืน
เชื่อแล้วกรรมมีจริงฮะ กรรมมีจริงๆนะ จะไปเข้าบ้านคนอื่นเขาโดนแม่งตบเลยฮะ ไปสารเนโช
นี่ครับ
จะตายแล้ว
โอ้ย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 มันมาอีกแล้ว
อ้าวอยู่ไหนก็หมดแล้ว
ผมมา